เป็นห่วงเรื่องคุณภาพน้ำกวานเพราะเป็นหน้าเป็นตาของพะเยา
พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ใช้สารเคมีแล้วก็ไหลลงสู่แหล่งน้ำแล้วก็มาที่กวานซึ่งก็จะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมระบบนิเวศของกวานแล้วก็น้ำกวานพวกเราเอามาใช้กินเป็นน้ำประปา
พัฒนาที่ผ่านมาเป็นการพัฒนาแบบมีการชี้นำประชาชนไม่ได้อยู่บนฐานข้อมูลที่ถูกต้องและรอบด้าน
เราไม่ได้สร้างความสมดุลให้มันเลย สิ่งที่ท่านบอกเนี่ยผักตบ ขุดให้หมดกว้าน มีคนเดือดร้อนไหมครับ เดือดร้อนเพราะเขาทำอาชีพเรื่องผักตบ
ความเสื่อมโทรมของคุณภาพน้ำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมาหมดครับปัญหาเรื่องสังคมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสุขภาพ
ความขัดแย้งกันของ เจ้าของที่ดินรอบๆกวานนะครับว่าเขตแดนของกวานนี่ไม่ชัดเจนนะครับให้ให้ให้ทำให้ชัดเจนแล้วก็จะได้ยุติปัญหา
ตัวกวานจริงๆเขาไม่มีปัญหาอะไรแต่ ตัวที่อยู่รอบกวานเนี่ยสร้างปัญหา เช่นน้ำเสียอะไรต่ออะไรนี่นะความไม่งามต่างๆเนี่ย
การสร้างสิ่งต่างๆเพื่อความงามของกว้านแต่ผมคิดว่ากว้านนะมันงามในตัวมันอยู่แล้วมันต้องไปสร้างอย่างเติม
ป่าก็หมดแล้วเนาะแหนก็หมดแล้ว ผักตบก็หมดละนี่กับมันยำเยี่ยมใครได้ผักตบดีก็ต้องไปเอาตังอย่างวัดป่าส้มใครได้ป่าป่าดีก็ต้องไปเอาตังอย่างวัดเนาะต่อไปนี่มันก็จะเหลือแต่น้ำ น้ำที่เขามาหากินได้ ถ้าน้ำหมดสภาพไปเนี่ยมาว่ามันก็หมดมันถึงต้องมาโอ้ยอย่างกันนะมิใช่นะ
กวานพะเยาแหล่งชีวิต ข้อความขึ้นต้นคำขวัญของจังหวัดพะเยาประโยคนี้ ได้สะท้อนนัยยะสำคัญที่กล่าวถึงแหล่งน้ำอันกว้างใหญ่ใจกลางเมือง อันเป็นที่ยอมรับในท้องถิ่นและผู้มาเยือนว่า นี่คือชีวิต จิตใจ ใบหน้าหรืออัตลักษณ์ของจังหวัดพะเยา กวานพะเยาเดิมเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ มีลักษณะเป็นหนองน้ำหรือบึงขนาดเล็กมีพื้นที่ไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ต่อมาเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ทางราชการได้ก่อสร้างเขื่อนคันดินกั้นแม่น้ำอิง ทำให้หนองน้ำแห่งนี้กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่มีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ส่งผลโดยตรงให้น้ำท่วมที่ไร่ที่นาของชาวบ้านและวัดวาโบราณสถานของชุมชนอีกหลายแห่ง จากพื้นที่สาธารณะของชุมชน กวานพะเยาถูกเปลี่ยนสถานะเป็นพื้นที่ราชพัสดุ ภายใต้การดูแลของกรมธนารักษ์ โดยกรมประมงเป็นผู้ขอใช้ประโยชน์หลักเพื่อการอนุรักษ์สัตว์น้ำและพันธุ์ปลา ในขณะที่หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคธุรกิจและประชาชนทั่วไป ก็ได้ใช้ประโยชน์และประกอบกิจกรรมต่างๆจากกว๊านพะเยา ส่งผลกระทบให้ระบบนิเวศของกว๊านพะเยาทรุดโทรมลงอย่างน่าใจหาย ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานรัฐกับภาคประชาชน ที่ต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายทางการพัฒนาที่แตกต่างกัน และแม้แต่หน่วยงานรัฐเองก็มีข้อขัดแย้งในการปฏิบัติงาน เนื่องจากถือกฎหมายหรือระเบียบในการใช้กว๊านพะเยาคนละฉบับ และไม่นับความต่อเนื่องของผู้บริหารและแนวนโยบายหรือโครงการพัฒนาที่ไม่มีความชัดเจนทั้งหมด ล้วนเป็นปัญหาและอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาในท้องถิ่นหลายด้านตามมา
เหตุของเรื่องกว๊านพะเยากับลำน้ำทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ที่การบริหารจัดการน้ำ
ผมกลัวความคิด การพัฒนาแบบไม่มีส่วนร่วม
อยากจะหันการมีส่วนร่วมในการพัฒนากว้าน ให้ทุกทิศทางนะครับ สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนพะเยาทั้งหมด
จัดการอย่างไรกับกว๊านพะเยาในการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม
ทำอย่างไรครับจะให้เจ้าของกวานเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนา
กว๊านพะเยาเราคงต้อง ก็คงต้องมาทางนี้แหละครับเพราะว่าบางเรื่องมีทั้งการเผชิญหน้าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย นะครับบางเรื่องก็คัดค้าน ก็เป็นเรื่องที่เราก็อยู่กันอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องการสร้างความเข้มแข็งให้ภาคประชาชน สร้างความเข้าใจให้ภาคราชการสร้างความเข้าใจให้ภาคประชาสังคม
เราต้องการนะครับในเรื่องของการ ควบคุมปริมาณน้ำเสียหรือว่าเรื่องของ สิ่งมูลฝอยที่จะจะลงไปสู่กว๊านพะเยา
ตรงหน้าพ่อขุนนี่นะครับจะทำถนนเลียบกว้านไปมาหาพระเจ้าตนหลวง
หนึ่งอนุรักษ์พันธุ์ป่า สองกำจัดผักตบชวาให้ออกหมดหรือว่าแบ่งให้หมูตีเป็นรักษาไว้ครับ
ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกนี่ให้เป็นพื้นที่สีเขียว
ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่สุดยอดมากอันนี้เป็นข้อห่วงและกังวลถ้าไม่ทำตัวนี้ผมว่าเละแน่ๆ
การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนร่วมร่วมกันแม้กระทั่งการจัดการกับผักตบชวา
สายน้ำแต่ละสายน้ำที่จะลงมาที่กว๊านพะเยาเนี่ยจะต้องทำอ่างเก็บน้ำ ทั้งต้นน้ำและปลายน้ำ
ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สถาบันพระปกเกล้าโดยสำนักวิจัยและพัฒนาและสถาบันปวงผญาพะเยาองค์กรภาคประชาสังคมในพื้นที่ จึงได้ร่วมกันคิดและค้นหาวิธีการเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยอาศัยกระบวนการสานเสวนาเพื่อหาทางออกให้กับการพัฒนากว๊านพะเยาดังกล่าว กระบวนการครั้งแรกเริ่มต้นด้วยการประชุมเวทีสานเสวนาหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหารอบกว๊านพะเยาภายใต้โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านกฎหมายแก่ภาคประชาชน มีผู้เข้าร่วมจากภาครัฐ ภาคธุรกิจ องค์กรพัฒนาเอกชน ภาคประชาสังคมและภาคประชาชน เวทีดังกล่าวใช้วิธีการสานเสวนาหาทางออกร่วมกัน การทำฉากทัศน์ของกว๊านพะเยา ทั้งสิ่งที่อยากเห็นและข้อห่วงกังวลพบว่าผู้เข้าร่วมประชุมได้กำหนดภาพฝันและวิสัยทัศน์ในการจัดการกว๊านพะเยาสามด้านได้แก่ ความสวยงามใสสะอาดของกว๊านพะเยา การบริหารจัดการกว๊านพะเยาแบบยั่งยืนและมีส่วนร่วม และจิตสำนึกร่วมความเป็นเจ้าของกว๊านพะเยา
อยากจะให้กระบวนการเนี่ยลงไปสู่ทุก ทุกกลุ่มทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
น่าจะได้เอากระบวนการนี้ไปทำต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์ในภาพรวมจริงๆครับ
ต่อมาทางสถาบันปวงผญาพะเยาโดยการสนับสนุนจากสถาบันพระปกเกล้าได้จัดทำโครงการวิจัยเพื่อเสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็งด้านกฎหมายแก่ภาคประชาชน ศึกษากรณีชุมชนรอบกว๊านพะเยา โดยการวิจัยครั้งนี้ออกแบบการวิจัยและวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล จากการทำความเข้าใจในการดำเนินงานโครงการวิจัยต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การสรรหาคณะทำงาน และจัดเวทีย่อยในกลุ่มผู้มีส่วนได้เสีย และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการกว๊านพะเยาจำนวน สิบสี่ กลุ่ม โดยการคัดเลือกเฉพาะเจาะจงจากตัวแทนแต่ละกลุ่มที่มีส่วนได้เสียทั้งทางตรงและทางอ้อม และใช้วิธีการสนทนากลุ่ม การจัดเวทีประชุมร่วม การจัดกิจกรรมในโอกาสสำคัญ เพื่อให้ได้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของแต่ละกลุ่มต่อทางออกในการพัฒนากว๊านพะเยาอย่างมีส่วนร่วม ประกอบด้วย แกนนำชุมชนทั้งระดับท้องถิ่นท้องที่รอบกว๊านพะเยาห้าตำบลได้แก่ ตำบลบ้านต๋อม ตำบลสันป่าม่วง ตำบลบ้านสางตำบลบ้านตุ่นและตำบลแม่ใส กลุ่มข้าราชการหน่วยงานรัฐ กลุ่มนักธุรกิจหอการค้า เครือข่ายอนุรักษ์ป่าต้นน้ำกวานพะเยา เครือข่ายประมงพื้นบ้านกวานพะเยา เครือข่ายแม่หญิงพะเยา เครือข่ายนักวิชาการ กลุ่มเยาวชน นักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัย กลุ่มผู้ใช้น้ำท้ายกวานพะเยา กลุ่มคนรุ่นใหม่ คนในเมือง กลุ่มศิลปิน และกลุ่มแม่ค้าที่ขายอาหารริมกวานพะเยา นอกจากนั้นยังได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความร่วมมือและสร้างความเข้าใจกับกลุ่มอื่นๆ เช่น การจัดกิจกรรมระหว่างคนถ่ายภาพกับชาวประมง การจัดงานวันรวมใจสานพลังรักกวานพะเยาถวายพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างท้องถิ่น ราชการ สถาบันศาสนา สถาบันการศึกษา ภาคประชาสังคม สื่อมวลชน และเครือข่ายภาคประชาชน กระบวนการวิจัยครั้งนี้ค้นพบประเด็นปัญหาและข้อเสนอ เพื่อหาทางออกของการพัฒนากวานพะเยา จากเวทีกลุ่มต่างๆ ประมวลสรุปได้ดังนี้ ปัญหาด้านระบบนิเวศของกวานพะเยาได้แก่ ด้านคุณภาพน้ำที่เน่าเสียมีสารพิษ ด้านการกักเก็บน้ำที่ลดลงจากความตื้นเขิน และมีวัชพืชรวมทั้งป่าต้นน้ำที่ถูกทำลาย ด้านพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำที่ลดลง ข้อเสนอในประเด็นปัญหานี้คือ การขุดลอกกวานพะเยา การกำจัดผักตบชวา การลดการใช้สารเคมีและการปล่อยน้ำเสีย การอนุรักษ์พันธุ์ปลาและสัตว์น้ำ การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำกวานพะเยา และการจัดการภูมิทัศน์เพื่อการท่องเที่ยว ปัญหาด้านบริหารจัดการกวานพะเยาได้แก่ การพัฒนาที่ไร้ทิศทาง ความไม่เป็นเจ้าภาพต่างฝ่ายต่างดำเนินการ ความไม่ต่อเนื่องในการพัฒนา ข้อกฎหมายที่ขัดกันของแต่ละหน่วยงาน ขาดการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ข้อเสนอแนะจากเวที คือ การมีธรรมนูญกวานพะเยา หรือกฎหมายเฉพาะพื้นที่ หรือการจัดทำแผนแม่บทในการพัฒนากวานพะเยาแบบยั่งยืน การตั้งคณะกรรมการท้องถิ่น หรือสภาพัฒนากวานพะเยา การสร้างเครือข่ายระดับลำน้ำสาขา เครือข่ายระหว่างหน่วยงานรัฐ ชุมชน และการตั้งกองทุนพัฒนากวานพะเยา ปัญหาด้านจิตสำนึกความเป็นหน้าหมู่ได้แก่ การขาดความรู้ความเข้าใจ ขาดจิตสำนึก ขาดการรับรู้และการเข้าถึงข้อมูลได้ยาก แม้จะมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกวานพะเยามากมาย แต่ไม่มีช่องทางเผยแพร่ หรือไม่ได้ใช้ประโยชน์ ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม จึงเกิดความขัดแย้งไม่เห็นด้วยกับการพัฒนา ข้อเสนอแนะจากเวที คือการให้ความรู้ การสร้างหลักสูตรท้องถิ่น ทางด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม และประวัติศาสตร์วิถีชุมชนท้องถิ่น การส่งเสริมด้านการศึกษาวิจัยเพื่อการพัฒนา การจัดเวทีสาธารณะและกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสื่อสาร การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สำหรับข้อค้นพบในกระบวนการสานเสวนาพบว่า การจัดเวทีพูดคุยหรือกิจกรรมร่วมระหว่างกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลาย ก่อให้เกิดกระบวนการรับฟัง การแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผย มีข้อเสนอที่หลากหลาย มีการเรียนรู้และเข้าใจผู้อื่น มีความเห็นอกเห็นใจ และเกิดการยอมรับ ลดปัญหาความขัดแย้ง พร้อมทั้งให้ร่วมมือและกระตือรือร้น สร้างเป็นเครือข่ายในการพัฒนากว๊านพะเยาและชุมชนต่อไป ผลลัพธ์ที่สำคัญที่ว่านั้น ได้เกิดขึ้นทั้งระดับบุคคล ระดับกลุ่ม องค์กร หน่วยงาน เครือข่าย และระดับนโยบาย ในระดับบุคคลพบว่า บุคคลที่เข้าร่วมมีการเปิดใจ รู้ถึงเหตุผล ข้อขัดแย้งเดิม เกิดความเห็นอกเห็นใจ มีการปรับความเข้าใจกัน มีการวางตนเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยกย่องชมเชยผู้อื่นมากกว่าติเตียน มีความมั่นใจ หรือสามารถที่จะเป็นผู้นำการพูดคุย มีการประชุมแบบมีส่วนร่วมได้ และมีแนวคิดในการพัฒนาแบบบูรณาการ ในระดับเครือข่าย ผู้เข้าร่วมเสวนา สามารถนำกระบวนการที่ได้รับ ไปปรับใช้ในการทำงานในกลุ่มและองค์กร มีเครือข่ายที่มีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นในการติดต่อประสานงาน สานประโยชน์กับกลุ่มองค์กรอื่นๆ เกิดความมั่นใจที่จะทำงาน ดำเนินกิจกรรมโครงการร่วมกับชุมชน และบรรยากาศความร่วมมือภาพรวมเริ่มดีขึ้น ในระดับนโยบาย ผู้นำสามารถจัดทำข้อเสนอ ชุดโครงการที่สมบูรณ์ต่อฝ่ายนโยบายได้ มีส่วนร่วมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการ คณะทำงานวางแผนงานในระดับนโยบาย โครงการ ได้รับการยอมรับและตอบสนองจากผู้กำกับนโยบายเบื้องบน เช่น การเข้าร่วมเป็นกรรมการการจัดทำโครงการพัฒนากว๊านพะเยาแบบยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การศึกษาดูงานขององค์กรและสถาบันต่างๆ และการเผยแพร่จากสื่อมวลชน สรุปโดยภาพรวมคือ กระบวนการสร้างการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยผ่านวิธีการสานเสวนา ประชุมกลุ่ม จัดกิจกรรมร่วม เป็นส่วนสำคัญในการหาทางออกให้กับการแก้ไขปัญหากว๊านพะเยา เวทีสานเสวนาเพื่อหาทางออกให้กับกว๊านพะเยา จึงถือเป็นก้าวแรกของกระบวนการทั้งหมด ที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ดังกล่าว อันเป็นเส้นทางสำคัญในลำดับต่อไปที่จะขับเคลื่อนงานพัฒนากว๊านพะเยาและการพัฒนาอื่นๆในอนาคต กว๊านพะเยาแหล่งชีวิต ข้อความขึ้นต้นคำขวัญจังหวัดพะเยาประโยคนี้น่าจะเป็นจริงในเวลาอันใกล้นี้
สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเป็นสถาบันวิชาการภายใต้กำกับของประธานรัฐสภา ก็มีภารกิจสำคัญในเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตยนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะให้มีการนำมาใช้ในประเทศไทยในตอนนี้เพราะว่าจะทำให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามาหันหน้าคุยกันแล้วก็พูดกันด้วยความเข้าใจฟังกันด้วยความเข้าใจและมีกติกาในการคุยกันมันก็จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวข้ามความขัดแย้งไปสู่การมองหาฉันทามติหรือข้อตกลงร่วมที่จะนำไปสู่ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเพราะฉะนั้น การที่ประชาชนใน พะเยาเนี่ยนะคะได้มาช่วยกันคิดได้มาช่วยกันแสดงความคิดเห็นต่อเวทีประชาเสวนาหาทางออกเนี่ยถือว่าเป็นตัวแบบหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการสร้างประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมไปในตัว
การประชาเสวนาหาทางออกคือกระบวนการที่มาฟังกัน ฟังกันอย่างตั้งใจ ว่าใครคิดอย่างไร มองอดีตเป็นบทเรียนแต่มองอนาคตมาฝันร่วมกัน มาฟังกันเยอะๆและที่สุดก็ หาฉันทามติ เพื่อที่จะเดินหน้า ทำให้กว๊านพะเยาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคน ตั้งความฝันหรือความหวังให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงมาบ่น แล้วก็ ตัวใครตัวมันแต่หันหน้ามานั่ง พูดคุยกัน และมีวิสัยทัศน์ร่วมกันซึ่งในครั้งนั้นเนี่ย เราก็ได้มาติดตามดูและ พี่น้องรอบๆกว๊านพะเยา ก็สามารถสร้างวิสัยทัศน์ ที่จะเดินหน้าไปสู่ กว๊านพะเยาที่มีความสวยงาม มีประโยชน์ ยั่งยืน นะครับซึ่ง เป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญ จากเดิมที่ต่างคิดต่างค้าน กันมาเป็นต่างคิดแล้วก็ช่วยกันเกิดฉันทามติที่จะร่วมไม้ร่วมมือสร้างฝันที่เป็นจริงรวมพลังกันให้เป็นต้นแบบของการพัฒนาอย่างยั่งยืน